นี่หอยมะระใช่ไหม
เจออยู่ที่บ้านน่ะ
แม่เขามาแล้ว
แต่เสืออยู่ที่บ้านอ้าวสิมาได้
อืม อืม
มากันหนูน่ะ จองที่ด้วยที่จอดรถด้วย
เดี๋ยวมีลูกค้าสั่งกันดิ
ไม่รู้ว่าเขาบอกมา ว่าจะมาจอดตรงนี้
แต่วันนั้นเสียอยู่ไหนอ่ะ
อยู่บ้านพี่ เออร้านร้านจะปิดแล้วมานั่งได้แต่ร้านจะปิดแล้วปิดแล้ว
ขอมาถ้วยหน่อย
อันนี้เป็น ซาซิมิหอยมะระนะครับ พิกัดนะอ่าวงเวียนเรือใบนะครับร้านหมึกสดซาซิมินะ อำเภอเมืองชลบุรีนะครับ นี่นะเดี๋ยวให้ดูขั้นตอนว่าเป็นยังไงนะ นี่นะ
บอกเขาลูกค้าสั่งมาแล้ว ฝั่งนู้นก็ได้ นะฮะ
นี่เปิดเปิดไฟหน่อยให้ไฟช่วยนะฮะ
ร้านไม่มีแล้ว
หมดแล้วครับ
พรุ่งนี้มาอีกไหมคะ
มาจ้ะ พรุ่งนี้มานะครับ
อันนี้ขายทุกวันไหมเนี่ย
อ่า
คะ
สี่โมงครึ่งครับ
ปลาหมึกช็อตใช่ไหม
พรุ่งนี้จะเป็นปลาหมึกช็อตวันนี้มันเป็นหมึกกล้วย
อืม
ช่วงนี้เดาไม่ได้เลยพี่บางทีอ่ะว่า ออกจะเข้าไม่ได้หมึกตาย
เอาเหรอ
สี่โมงครึ่งนะสี่โมงครึ่งเป็นต้นไปนะใช่ไหม
ใช่ครับ
อืมมันจะเข้าตา
ครับ
นี่ ซาซิมิหอยมะระ นี่อันนี้เอามาล้างล้างโซดานะ
อันนี้ล้างน้ำทะเล
เอาน้ำทะเลก่อน
ให้เมือกมันออกก่อน ดูในถังนี้
นี่อันนี้เป็นวิธีการวิธีการทำนะก็เอามาล้างก่อนล้าง ล้างน้ำด้วยน้ำทะเลก่อนแล้วก็ไปต่อด้วยน้ำโซดานะครับ นี่นะ อันนี้ล้างแล้วนะครับไม่ แล้วก็ใส่โซดาเข้าไปล้างอีกรอบหนึ่งนะครับ
ทำกล่องให้สองพัน เออ จะหมดเลย ได้
ไม่รู้อ่ะ กลัวจะไม่ถึงบ้านหนูอะเด็กมันจะหมดแล้ว
ไม่เอารถมามอเตอร์ไซค์มา
ครับเอาเอาเอามอไซค์
รถรถเราไม่มีน้ำมัน
อ๋อ
นี่ไม่เนี่ยไปโต้รุ่งแป๊บนึง พี่ไปร้านแป๊บนึง
ครับครับ เราทำกล่องให้หน่อย อยู่ในตะกร้า
นี่ฮะเดี๋ยวเขาย้ายฝั่งมองไม่เห็น
ทำไมขายไม่ได้
อันนี้เป็นวิธีการทำ ทำหอยมะระ
ใช่ พังหมดแล้วอ่ะ หักหมดแล้วนะพี่โทษทีนะครับ
ครับ มันก็จะเหมือนเหมือนกับหอยหวานใช่ไหม
ใช่จ้ะเดี๋ยวพี่ลองกินดู
มันมันคาวไหมไอ้หอยนี่
กินมันเหมือนคาวนะแต่อย่าลองพี่ลองกินดู ความคาวพอกินกับน้ำจิ้มไปแล้ว
มันจะลงตัวพอดี
ใช่ เรียบร้อยจ้ะ
นี่ครับ
แล้วเราจะเก็บเอาน้ำจิ้มให้พี่เขาหน่อย
ก็คืออันนี้กินกับน้ำจิ้ม seafood ใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวพี่ลองกินเลยแล้วจะดูรสสัมผัสมา อุ้ย กินตอนทำเหมือนข้าว
ครับ แต่ตอนกินอร่อย <laughs> ตัวตัวเท่าไหร่อันนี้
ใช่ อ่าแล้วแต่ไซส์เริ่มตั้งแต่ร้อยห้าสิบอะพี่มันมันมันไซส์เล็กอย่างเงี้ยก็ร้อยห้าสิบแล้วก็เพิ่มไซส์ขึ้นมาเพราะกล่องของเราอะ
ครับ อ๋อถ้าถ้าไซส์เล็กก็ร้อยห้าสิบก็คือเริ่มจากร้อยห้าสิบนะครับ
เอากล่องใบหนึ่งกล่องกลมก็ได้
ตามตามขนาด
ใช่
มีมีมาบ่อยไหมอันนี้ ทุกวัน
เออ ก็ส่วนมากผมจะเปิดให้ออเดอร์อันเนี้ยผม
อ๋อเปิดให้ออเดอร์นะครับ
ใช่ครับเพราะว่ามันแค่ไอ้นี่บางวันมันขายอันนั้นไม่ทัน
อ๋อแค่แค่แค่ปลาหมึกก็ไม่ทันแล้วใช่ไหม
ใช่บางวันมันไม่ทันเลย แล้วช่วงนี้ก็คนก็ซาบ้างไอ้นี่บ้างพี่
ครับ
สวย
เดี๋ยวพี่เดินไปร้านตกเตียงเดี๋ยวเดินตามมานะ
ครับ นี่ฮะเดี๋ยวผมจะลองลองชิมหอยให้ดูนะว่ารสชาติเป็นยังไงนะเดี๋ยวนะผมหา แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมชิมให้ดูนะ นี่เป็นเป็นครั้งแรกของผมนะหอย เอ่อหอยมะระนะครับ นี่นะเดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นยังไง ราคาเริ่มต้นที่ตัวละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มันจะกรึบๆรสชาติเหมือนหอยหวาน
ใช่
นะครับ เหมือนที่เรากินกินหอยหวานแต่มันจะอร่อยกว่า มันจะกรึบกว่านะครับอืม นี่ครับ อืม อ่าโอเคครับก็ คลิปนี้มาชิมให้ดูเป็นซาซิมิ หอยมะระนะครับไงก็ นี่เลย ร้านหมึกสด ซาซิมินะครับ อยู่ที่ วงเวียนเรือใบนะ ชลบุรีนะครับก็มามาแซ่บกันได้เลยนะน้ำจิ้ม seafood อย่างนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ